วันนี้เรพาคุณผู้ชมมาดูภูมิปัญญาไทย การปั้นตุ๊กตาชาววัง แต่เป็นฝีมือชาวบ้านจากบ้านบางเสด็จอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ แต่เอ๊ะ จุดเริ่มต้นทำไมถึงเรียกว่าตุ๊กตาชาววัง ต้องไปฟังคำตอบจากคุณป้ารุจีกันค่ะ
ชื่อเรียกว่าตุ๊กตาชาววังเนี่ยนะคะ เนื่องด้วยว่าเมื่อปีพ.ศ. 2519 ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย ท่านเห็นว่าชาวบ้านเดือดร้อนจากอุทกภัยพระองค์ท่านก็มาเยี่ยมก็เห็นว่าชาวบ้านนอกจากทำนาแล้วข้าวในนาเสียหายก็ให้ทำตุ๊กตาเนี่ยเป็นอาชีพข้างเคียง เพราะว่าเห็นว่าทุ่งป่าโมกเราเนี่ยมีดินเหนียวที่จะทำตุ๊กตาชาววังได้เพราะตุ๊กตาชาววังเนี่ยเริ่มมาจากในสำนักพระราชวังตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ค่ะ
4 รัชกาลที่ 5
แล้วอย่างนี้เราดูยังไงอะว่าดินอันไหนที่เอามาใช้ได้
เราก็จะไปจับดูเลยว่าเหนียวไหมและชั้นต้องเป็นดินชั้นที่
จับดู
4 ชั้นที่ 5 จากลึกลงไป
โอ้โห
ชั้นแรกจะเป็นดินขี้เป็ดขี้ไก่
ค่ะ
ชั้นต่อไปก็เป็นดินที่ทำอิฐมอนอิฐก้อนเล็กๆ
<laughs> ค่ะ
และชั้นที่ 4 ที่
อ๋อ
5 เนี่ยจะเป็นดินเหนียว และชั้นลึกลงไปเลยก็จะเป็นดินทราย
อืม อ๋อคือดินมันก็แบ่งแยกชั้นแล้วก็เอาไปทำประโยชน์ได้ต่างกัน
ใช่ไหมคะมันจะเป็นชั้นๆ ใช่ดิน ค่ะ อย่างดินทรายก็ลึกๆเลยถึงตาน้ำเลย
อ๋อ
เห็นคุณป้าปั้นดูง่ายง่ายเรก็เลยลองอยากทำดูบ้าง ถ้าลงมือปั้นจริงๆ จะง่ายเหมือนอย่างที่เห็นหรือเปล่า
ที่จริงเราขึงกับพื้นแต่ว่าใช้มือได้ขึงให้หัวท้ายแหลมๆใช
อืม เหมือนปั้นดินน้ำมันเลยอ่ะ
่
ให้หัวท้ายแหลม
แล้วก็พับกลาง
ๆมีพับ เดี๋ยวพับกลาง
หัวท้ายแหลมเท่าๆกันไม่งั้นเดี๋ยวขาจะไม่เท่ากันสองข้าง
อ๋อ อันนี้คือปั้นขาใช่ไหมคะ
จากขากับตัวนะคะ อยู่ในที่เดียวกัน
เอาเหรอ
ผลักก้นเข้าไปเป็นก้นนิดนึงให้อกแอนแอนไว้
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วพับขา
พับขา อันนี้เอานั่งแบบไหนดี
พับเพียบ พับเพียบก็พับขาไป
นั่งพับเพียบแบบคุณป้าเลย
ก็ได้จะทำท่าไหนก็พับไปนะคะ
เสร็จแล้ว อยากจะให้ดูเปรียบเทียบมา
<laughs> เนี่ยเราก็เสร็จแล้วค่ะ
เอาของคุณป้าขึ้นมาดูเลยค่ะ
ก็ใช้ได้สวยนะ
ดูทรงอือหือ
ของป้าก็อ้วนไปหน่อยจะเหมือนเจ้าของก็แล้ว
<laughs> ปั้นแล้วเหมือนเจ้าของ
เมื่อเราได้ตัวตุ๊กตามาแล้วเนี่ยเราต้องไปตากทิ้งไว้ให้แห้ง
อ่า
ให้แห้งสนิทเลยนะครับเป็นลักษณะดินจะสีจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เอาตัวตุ๊กตาที่แห้งแล้วเนี่ยไปใส่เตาเผาความร้อนอุณหภูมิสูงสุดถึง 500ถึง700 องศาที่จะทำให้ดินสุกเป็นลักษณะสีแดงลักษณะเนี้ย
อืม ค่ะ นี่ไงสุกก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยคือเพื่อให้มันเย็นแล้วเราถึงจะเปิดได้
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม พอเผาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ก็โยนไม้ส่งต่อให้พี่ป้อมทันทีมาถึงขั้นลงสีแล้วค่ะ พี่ป้อมต้องทำยังไงบ้าง
ขั้นแรกก็คือเราได้มาจากเมื่อเราเผาแล้วเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้เราก็มาจุ่มสีรองพื้น
ค่ะ จุ่ม นี่คือรองพื้น
อันนี้รองพื้นแล้วเป็นสีขาวเป็นสีน้ำ
สีขาว
ค่ะแล้วต่อไปเราก็จะทาเป็น สีน้ำมันสีขาวในพื้นนี่อีกเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อให้มันมันขึ้น
ค่ะ
แล้วเราถึงจะมาทาเสื้อ
อ่า
ทาผ้าถุงทาผมเขียนตาเขียนปากทีละขั้นตอน
ค่ะ เรื่องราวส่วนใหญ่นะคะที่ถ่ายทอดผ่านตุ๊กตาชาววังก็จะมีการละเล่นไทย วิถีชีวิตชาวบ้าน แล้วก็วัฒนธรรมไทยค่ะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านตำบลบางเสด็จจังหวัดอ่างทองนี่เอง แล้ววันนี้ค่ะเรก็มีของฝากไปฝากพี่เตยพี่แตงด้วย เป็นแม่ค้าพายเรือขายผลไม้นะคะ นี่ฝาแฝดกันด้วย แต่ว่าเลือกสีเสื้อกันเองนะคะ แล้วก็มีของฝากไปฝากอาจารย์สมชายด้วยเหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องแย่งใครเลยค่ะ อาจารย์เป็นคุณตานะคะ สารตะกร้า หวังว่าอาจารย์จะชอบนะคะ สำหรับวันนี้เรก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย